ในกล้อง
เอากระเป๋ามากระเป๋า
โอ้มาไม่ได้เจอกันนานได้
หลังจาก
ไม่เจอนะ
ห่างหายไปนานนะครับผมก็
ข่าวดี
กลับมา
หยุด
เออ
แล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วครับ
อ่า
กลับมาล่าฝันเหมือนเดิม
กลับมาล่าฝัน
ถามว่า จากที่หยุดทำ YouTube
ครับผม
ถูกไหมถูกนะครับผมผมก็ถูกแต่ไม่ได้ลงให้
อืม
เอฟ ซี นะครับผม
แล้วหยุดไปทำอะไรคะตั้ง
ครับครับ
ก็ไปหยุดก็ไปขายของนะครับผมขายทุเรียนเสร็จพอหมดทุเรียนผมก็ไปขายหมูปิ้งหมูอะไรก็ทีนี้ก็ยาวเลยนะครับ
นาน โอ้
อ
ผม
ค่ะ
พอหืมูปิ้งต้องขายทุกวัน
ม โอ้
หยุดไม่ได้
ขายแถวไหนคะ เอฟซีจะได้ไปอุดหนุน
ขายอยู่ขายอยู่หนองหานนะครับผมข้างโรงพยาบาลเก่านะครับผม
จ้ะ
ถนนโตลุ่งนะครับผม
ตรงตรงข้างๆไปรษณีย์ใช่ไหมพี่บ่าว
ข้างๆไปรษณีย์ครับผม
อืม เอาแล้ว
แล้ว
ทีนี้
ครับนี่ก็
เป็นความฝันเหรอคะส่วนมาก
งวดนี้ ความฝันนะครับงวดที่แล้วถามว่าหกสามได้เยอะไม่เยอะครับผม
อืม ถูกเยอะไหมพี่บ่าว
เยอะ เยอะนะครับ
ที่ว่าจองสี่ประตูนี่จริงไหมครับผมใช่ไหม
จริงจริงจองไว้นะจองไว้แล้วนะครับผมไปออกปีใหม่นะครับผม
ว้าว
อ
จอืงไว้แล้ว
มพอดีฉลองปีใหม่
เอกสารก็ส่งไปแล้วนะครับยังขาดแต่ statement นะครับผมรอนั่นปีใหม่
อ่า รอรอรุ่นปีใหม่
อืม
ครับผม
รอลุ้นปีใหม่
ถูกเยอะอยู่ผม
ได้อยู่ดอกเนาะ
หกสามใช่ไหมพี่บ่าว
หกสาม
หกสามก็เยอะก่อนหน้านั้นก็ถูกนะครับผมกับ เอฟ ซี
กี่งวดติดแล้วพี่บ่าว
กับกับเอฟ ซี ผมถูกอยู่
กี่งวดติดแล้วครับผมที่ติดติดกันเนี่ย
ปีนี้นะปีนี้
อ่า
ตั้งแต่หลังจากผมหยุด YouTube ไปสามสี่เดือนผมก็ถูกอยู่ประมาณสี่ห้างวดนะครับผมสามตัวตรงก็มีนะครับผม
เอา ว่าแม่นถือจนเศร้าเฮ็ด YouTube ว่ะเนาะบาทนี่พี่น้อง
เออ
เออ
มีเพื่อนบ้านถูกสี่ตัวอยู่รอบนึงเนาะสามตัวสี่ตัว
ผมถูกเพื่อนบ้านสี่ตัวนะครับผมซื้อเล่นๆวันนั้น
ปา
อ๋อ
ดคือคักแต่ว่า บาทนี้หกสามนี่ที่มาจังไดครับ
โอ้
นะครับผมผมไปใต้มาเมื่อ ตอน
ไม่กี่วันนี้มันบ่
อาทิตย์ที่แล้วนะครับไปทำ ศพให้แม่นะครับแม่ผมเสียนะครับ
โอ
โอ
ผม้
แม่
แม่
้
เสีย
เลย
เป็นอายุเหรอคะ
อายุแม่นะครับผมผมก็ขอแม่แม่
โอ้ยเสียใจน้ำเด้อค่ะ
เสียใจด้วยนะครับผม
ให้
ฝันฝันแล้ว
ฝันแล้วแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้วตัวเลขก็แม่นั่นแหละครับเปิดกดให้ก่อนที่
อ่า
ฝัน
แกจะเสียแกก็บอกอยู่นะครับแกจะให้ลูกหลานรวยหมดทุกคน
อืม
โอเคชอบซื้อหวยเนาะพี่บ่าว
ป้าโต
แกชอบซื้อนะครับ
โอ
จะให้ลูกหลานรวยทุ
เออ
้
กคน
แม่น
คือมาค่ำนี่ระบาดนี่
เออแล้วเราอีหลีตัวไอ
ตา
ป้
ไปบุญเดือน
แกพูดจริ
าด
สิบนะ
งนะครับบุญ
จะ
อืม
เดือนสิบ
ให้ลูกหลานรวยทุกคน
จะ
เออ
ไม่
อืม
นั่น
ลำบากนะครับผม
ป้าด
นี่แหละครับสำคัญเลย
คือส่วนตัวแกก็ชอบเล่นหวย
ครับนี้วันที่ ยกศพแม่ไปวัดนะครับผม
อ่า
แม่บอกว่ายังพศเกิดนะครับผม
ยังพศเกิด
ยังยังบอกพศเกิดแม่รอบนี้สามตัวตรงนะครับ
โอ้ รอบนี้มาเข้าฝัน
ครับผมพศเกิด
ว่า พศเกิด
ครับผม
พศอะไรคะ
แม่เกิดพศสองห้าศูนย์สามนะครับผม
สองห้าศูนย์สาม
อืม
นั่นนะครับผมผมก็
อืม
ห้าศูนย์สาม
ผมก็ตัดออกมาสองประตูนะครับผม
ค่ะ
ครับ
สองห้าศูนย์กับห้าศูนย์สามนะครับผม แต่ผมจะเน้นที่ห้าศูนย์สามเยอะ
มันเป็นท้ายพอดีเนาะ
สุดเลย ครับผมมันเป็นท้าย
สวยด้วย โอ้
อืม
เลขตัวนี้กระดังอยู่ด้วยนี่เนาะ
ท่าน
ครับผม
อ่าฮะ
ท่านบอกว่าจะให้ลูกหลานรวย
และแม่บอกแม่พูดตอนผมไปบุญศาสตร์เดือนสิบทางใต้นะครับ
ค่ะ
อ่า
ถ้า เอฟ ซี ติด
ครับผม โอ้
ถ้าใครเชื่อนะครับผมแต่ผมผมเชื่อนะครับเพราะแม่